นี่หนูทำอะไรอ่ะ
นี่เงินหนึ่งพันบาท แกช่วยลงไปงมเหรียญมาให้ฉันหน่อยได้ไหม แล้วฉันจะให้เงินนี่กับแก
ถ้าฉันไปเก็บเหรียญนั่นมา เธอจะให้เงินนี้กับฉันงั้นเหรอ
ใช่จ้ะ
ได้สิ ได้
ตลกจังเลย
นี่ไง
ฉันไม่อยากได้เงินนี่แล้ว
ขอให้ชีวิตผู้หญิงคนนี้ เกิดความพลิกผัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เฮ้ย นี่พี่ชายซื้อรถใหม่ให้เราเหรอเนี่ย โอ้ย สวยจังเลยอะ
นี่
เอ้าพี่ทาม
แกเป็นใครอ่ะมาอยู่หน้าบ้านฉันได้ไง
พี่จำฉันไม่ได้แล้วเหรอแป้งไงน้องสาวพี่ทามอะ อ๋อนี่พี่กำลังรอฉันเล่นอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกต่างหากที่กำลังรอฉันเล่นน่ะ แล้วนี่ตกลงแกเป็นใคร ฉันเห็นแต่ขอทานคนหนึ่งที่มาอยู่หน้าบ้านฉันเนี่ย
เฮ้ย ทำไมฉันต้องมีสภาพแบบนี้อ่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันเป็นแบบนี้ได้ไง ไม่อะ พี่ทาม พี่ทามฉันไงน้องสาวพี่ทามน้องแป้งอะพี่จำฉันไม่ได้แล้วเหรอ
อย่ามาแตะตัวฉันได้ขอทานสกปรก แกรีบออกจากบ้านฉันเลยนะ ฉันบอกให้ไป
พี่ทาม พี่ทาม
ฉันบอกให้ออกไป
พี่ทาม
ไป
พี่ทาม
ไปสิ
ทำไมฉันถึงได้กลายเป็นแบบนี้เนี่ย หรือว่า จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้า งั้นแสดงว่า ฉันต้องเอาเหรียญโยนลงไปที่แม่น้ำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ใช่ จริงด้วย เหรียญ เฮ้ย ฉันไม่มีเหรียญเลยสักบาทอ่ะ เฮ้ย มันจะไปหาจากไหนวะ พวกพี่สองคนมีเงินเหรียญไหม ฉันขอหน่อยสิ
เฮ้ย มีขอทานมาขอเหรียญว่ะ มึงเอากล้องมาดิกล้อง เหรียญใช่ไหม รีบถ่ายไว้ดูสิโคตรตลกเลยว่ะ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ดูสิโคตรตลกเลย ดูสิ โคตรตลกเลยดู
ขอให้ฉัน กลับมาเป็นเหมือนเดิมด้วยเถิด ทำไม ทำไมฉันยังไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม ทำไม ทำไม ไอ้บ่อน้ำอ่ะฉันเกลียดแกไอ้บ่อน้ำอ่ะ แก เป็นเพราะแกใช่ไหมที่ทำให้ฉันต้องกลายเป็นแบบนี้ ทำให้ฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยนะ ฉันไม่อยากเป็นขอทานสกปรกสกปรกนี่แล้วอะ
เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเป็นเพราะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ต่างหาก ไม่ใช่ฉัน
แล้ว แบบนี้ฉันต้องทำยังไงอะ
ทำยังไงอย่างนั้นเหรอ เธอก็เอาเงินที่เธอฉีกคืนฉันมา เธอจะได้รู้ ว่าเงินน่ะมันหายากแค่ไหน แล้วเธอจะได้ทุกสิ่ง ที่เธอต้องการ
แต่เงินนั้นมันปลิวไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้แล้วอะ จะให้ฉันไปหามาจากไหนอะ ฉันรู้แล้ว ว่าจะไปหาเงินนั่นได้จากที่ไหน แกรออยู่ตรงนี้นะห้ามไปไหนเด็ดขาด ทีนี้แหละ ฉันก็จะได้กลับไปเป็นเหมือนเดิมสักที เฮ้ย นี่แกตามฉันมาทำไม
ฉันก็แค่อยากจะรู้ ว่าเธอจะหาเงินที่ไหนมาให้ฉัน อ๋อ เธอกลับมาขโมยเงินพี่ชายเธอมาให้ฉันอย่างนั้นเหรอ
อะไร นี่ไม่ใช่เงินพี่ชายฉัน ฉันเก็บมาได้จากข้างนนต่างหาก
งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น เรามาดูกัน ว่าพี่ชายเธอ จะคิดยังไง คุณเจ้าของบ้านคะ คุณเจ้าของบ้าน คุณเจ้าของบ้านคะ อยู่ไหมคะ คุณเจ้าของบ้าน
นี่แก แกทำอะไรของแกอะถ้าพี่ชายฉันไม่เห็นฉันเข้า แกรู้ไหมว่าฉันจะโดนอะไรบ้างอะ
ฉันไม่รู้หรอก แต่ถ้าพี่ชายเธอรู้ ว่าเธอกลับมาขโมยเงินแล้วก็ ฉันว่า พี่ชายเธอคงไม่พอใจแน่ๆ
นี่ แกยังกล้ามาเหยียบบ้านฉันอีกเหรอ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก ใส่หัวไปซะ
หายไปไหนวะ
ยังไม่ไปอีกเหรอ ได้ เดี๋ยวฉันจะเรียกรปภมาลากตัวแก ไปนะเรียกให้ฉันเห็นหน้าอีก
อีกครึ่งหนึ่งอยู่ไหนวะ เฮ้ย เจอแล้ว เฮ้ย แล้วมันหายไปไหนอีกครึ่งหนึ่งอะ คุณคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรคะ
พอดีว่า เงินที่คุณจับอยู่นั้นเป็นเงินของฉันเองค่ะ ฉันทำมันหายเมื่อตอนเช้า คุณช่วยเอามาคืนให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
เออ คือฉันเห็นเงินมันหล่นอยู่อ่ะฉันก็เลยเก็บมันมา แต่ ฉันขอเงินส่วนนี้ไว้เถอะนะ ฉันมีน้องสาวอีกหนึ่งคน ตอนนี้ฉันกับน้องสาวเราสองคนไม่ได้กินข้าวเลย ถ้าฉันได้เงินส่วนนี้มา ฉันจะเอาไปซื้อข้าวให้น้องสาวฉันกิน ฉันขอร้องเถอะนะฉันขอเงินนี้เถอะนะ
ฉันเข้าใจนะ ว่าเธอก็ต้องการมันเหมือนกัน แต่มันก็จำเป็นสำหรับฉันมากเหมือนกัน
ฉันเชื่อคุณ แต่ว่า เงินนี้มันสำคัญกับฉันมาก ถ้า ถ้าฉันได้มันไปอ่ะก็เท่ากับว่าฉันได้ช่วยชีวิตน้องฉันเลยนะ ฉันขอละนะฉันไหว้แล้วจ้ะ
เธอหาเงินใบนั้นเจอหรือยัง
ไม่อะ ฉันหาไม่เจออะ ที่ฉันต้องกลายเป็นขอทานไปตลอดชีวิตเลยเหรอ
ฉันว่าไม่หรอกนะ เธอลองมองลงไปในน้ำนั่นสิ
เฮ้ย นี่ ฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเหรอ
น้องสาวครับ เออมีแฟนหรือยังครับขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
ที่เธอกลับมาเหมือนเดิมได้เนี่ย ก็เพราะว่าเธอรู้ความหมายของเงิน ไม่ว่าเธอจะมีเงินมากเท่าไหร่ ก็อย่าลืมความคิดดีๆในใจ เพราะว่ามันสำคัญมากกว่าเงิน ก่อนที่จะเรียนรู้วิธีหาเงิน เธอควรจะเรียนรู้วิธีการเป็นมนุษย์ก่อน
ทาดา นี่รถของใครเอ่ย นี่เป็นรถใหม่ที่พี่เตรียมไว้ให้น้องไง
แต่ น้องคงไม่อยากได้มันแล้วล่ะ
อ้าว แต่น้องบอกว่าอยากได้รถคันนี้มานานแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้ ฉันให้ ฉันว่าเธอน่าจะต้องการมันมากกว่าฉันอะ
ขอบคุณมากจ้ะขอบคุณมากจริงๆบุญคุณครั้งนี้ฉันจะไม่มีวันลืมเลยจ้ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ
ใช่ แต่น้องต้องการเงินพวกนี้ ไปช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่